ปฏิกิริยาน้อง lisa ตีเนียนมืออาชีพเมื่อเจอสถานการณ์แก้ไขได้ดี ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ lisa ได้ร่วมออกงาน Aurora Awards เป็นการเฉลิมฉลองให้กับผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายอาชีพเกาหลีใต้ที่ผ่านมา ในฐานะผู้เชิญรางวัล Global Brand Ambassador ของแบรนด์บุลการี กับลุคชุดเดรสขาวครีมนะคะ สวยสง่าโดดเด่นสมฐานะ กับเครื่องเพชรมรกตที่งดงามเซอร์เพนทีมากกว่า สิบ ล้านบาท เมื่อ lisa แก้ไขสถานการณ์ได้ดี จี บี เอ ต้องพบปะ ทักทายผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์บุลการีในเกาหลีใต้ เรื่องราวนี้ขณะที่มีบุคคลสำคัญมาร่วมเฟรม ผู้บริหารก็มาทักทายกันนะคะ จับมือน้อง lisa ซึ่งก็ไม่ได้มีการจับนานอะไรก็เป็นการทักทายกันพอดี ความน้อง lisa ก็ตีเนียนนะคะ เหมือนประมาณว่าเอามือมาจับกำไลข้อมือตนเองนะคะ และไกวมือประสานมือกันเพื่อถ่ายรูปสวยๆนะคะ เพื่อรูปสวยและมีความสุภาพ